ช่วงลดน้ำหนักกินตามใจตัวเองได้ไหมนะคะ มีคำถามว่านะแบบเราอะลดน้ำหนักแล้ว อยากจะมีวันหนึ่งที่เป็น cheat day เนี่ย เราจะสามารถทำได้ไหมนะคะคำตอบของคุณครูวีก็คือ เราสามารถทำได้นะคะ เราสามารถมี cheat day ได้คือกินตามใจตัวเองหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์ เพราะว่าถ้าเรานะคะอยู่ในความเข้มงวดกับตัวเองมากๆ ไอ เอฟ แบบเป๊ะมากกินเป๊ะมาก แล้วไม่มีช่วงเวลาของการผ่อนคลายนะ สุดท้ายทั้งร่างกายทั้งอารมณ์ของเราเนี่ยจะรู้สึกเครียดเนาะพอเครียดปุ๊บนะคะฮอร์โมนเครียดออกมาทำงาน ก็จะน้ำหนักไม่ลงแล้วก็อาจจะอ้วนได้นะคะ แบบ เป๊ะมากเครียดมากเนี่ยไม่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าในวันที่เรากินตามใจที่เป็น cheat day นะคะ มีหลักการอย่างนี้ค่ะว่าหนึ่งก็คือ กิน อาหารให้เป็นมื้อๆไม่กินจุบจิบนะ กินอะไรกินให้เสร็จเป็นมื้อๆสองนะคะ น้ำตาลก็ให้กินให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็แป้งเนี่ยก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ให้ควบคุมให้ไม่มากจนเกินไป แล้วอยากกินอะไรคุณก็กินไป มันเป็นการผ่อนคลายเนาะเป็นการแบบสร้างความหวังให้กับตัวเองเฮ้ยมันจะถึงแบบ cheat day แล้วนะคะ สามารถกินได้ แล้วการกินตามใจเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เราได้พลังงานมากขึ้นใช่ไหมคะก็กระตุ้นพลังงานเขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นร่างกายบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ขาดแคลนนะ เรายังได้พลังงาน เยอะอยู่เหมือนเดิม แล้วพอเราไปทำ ไอ เอฟ หรือเข้าโปรแกรมเหมือนเดิมเนี่ยการเผาผลาญมันก็จะยังคงดีนะคะ ยังคงเผาผลาญได้เหมือนเดิม ดังนั้นคำตอบของครูวิก็คือ สามารถกินตามใจได้นะคะ แต่ให้อยู่ในสิ่งที่บอกไว้นะคะ โดยสรุปคือกินเป็นมื้อๆไม่กินจุบจิบ ไม่กินน้ำตาลนะคะ แล้วก็พยายามควบคุมแป้งให้ได้ แล้วอยากกินอะไรก็กินไปเถอะนะคะ จะได้ไม่เครียดค่ะ